เอาละฮะวันนี้พวกเราก็จะมาทำบั๊กรถบินหรือว่ารถเหาะหรือว่ารถลอยก็แล้วแต่ทุกคนจะเรียกนะ ก็พวกเราก็จะมาทำบั๊กนะเออแล้วแน่นอนว่าจะเป็นบั๊กที่ว่า มันเป็นบั๊กหรือว่าเป็นเพราะที่เกม หรือว่าเป็นเพราะอะไรหวังว่า ไอ ดี ผมจะไม่โดนแบนนะทุกท่านคือผมยิ่งจนโดนแบนนี่เออโดนแบนว่ะโดนแบนนี่ยิ่งยิ่งยิ่งจนไปตื่มนะไม่ไหวเลยนะ
<laughs>
<laughs> เห็นไหมที่ทุกคนเห็นในแต่ละคลิปนะผมใส่ชุดตัวนี้นะไม่ใช่ว่าผมอ่าอยากอันนั้นนะอยากแบบ character นะผมไม่มีตังค์เติม <laughs> ได้ชุดมานี่ก็บุญหัวและมีแต่ชุดนี่แหละที่มันเท่สุดละ <laughs> สำหรับผมนะ โอเคไปตัวนี้เราก็จะมาทำบั๊กเออไก่ไข่ขันวะ <laughs> เรียบร้อยฮะ เอ่อวันนี้เราก็จะมาทำบั๊กที่โหมดฟรีสไตล์นะทุกคนไปไปออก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 ทางไหนออกทางนี้เหรอโอ้โหรถอีหยังมีมีน็อตบ้างวะโอ้เขาก็บินเนี่ยไงนั่นไงเขาก็ทำเขาก็ทำว่ะทุกท่าน หรือว่ามันเป็นเพราะที่เกมวะผมก็ยังมีฮู มา มาแต่งแง่แถวนี้นะแต่งแง่เนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคซัดหน้าขึ้นไปตตอนนี้ผมก็รอไอ้นี่มัน reload ก่อนนะอันอันกระโดดนี่นะแล้วก็เราก็กดพร้อมกันกับน็อตเลยนะมันจะพุ่งกระสวดเลยปุ้ม
<laughs>
โคตรเท่ โอ้โอ้ my god ไอ้ตายเถอะโคตรเท่เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไกลกว่านี้ได้ไหมพี่
โอ้ยตกตกตก เรียบร้อยฮะ
<laughs>
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ทำไมมันหันหน้าจอไม่ได้วะเดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อนแป๊บนึงเออโอเคมาแล้ว ไว้จะลงตามพี่ทำไมวะ ไก่กันก็มามาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โดดก่อนแป๊บนึง เอ่อต้องรอนะทุกคนต้องรอนะ ไอ้ ปุ๊บ จูนโอ้โหอันนี้ไม่ได้ว่ะอันนี้ไม่ได้ว่ะอันนี้ไม่ได้ว่ะมันไม่ขึ้นว่ะเฮ้ยลองเราลองออกไปข้างนอกดีดิมันได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวรอรออืมมาแล้วครับมาแล้วฮะมาแล้วฮะ มาแล้วฮะ จังหวะนี้อืดเถอะวะอืด <laughs> ไม่ไปโอ้ปิ้นเลยกู มาร์คมาร์คเอาคนละคันไปดิเอาคนละคันไปดิลองลองลองนี่เอามามามาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้มาแล้ว <laughs> เรียบร้อยฮะ เออมาตรงนี้มาตรงนี้เออมาจากทางนี้ แหมอ่ามามาอ่ะหนึ่งสองสามไปไปดิไปดิ ไปเอ้ยไม่ใช่ดิโอ้ยต้องกด นี่ไงนี่ไง
<laughs>
เฮ้ยต้องกดโดดแล้วก็เทอร์โบโดดแล้วก็เทอร์โบก็ได้ไม่พร้อมกันก็ได้
ทำได้พี่
โดดแล้วก็เทอร์โบหนึ่งสองไปเลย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  จัดไปโอ้ยโดดแล้วก็เทอร์โบยี่นี่นี่นี่ไงนี่ไง <laughs> โอ้ยอย่างชอบว่ะเฮ้ย มามาเอาตรงนี้ก็ได้ เน่เน่เน่ทุกท่านดูนะดูนะดูนะดูให้เป็นขวัญตานะ โดดแล้วก็ปีดโอ้ไม่ได้ว่ะตัวนี้โอ้โหปีนปีนโอ้โหโอ้โหโอ้โหถ้าเป็นตัวจริงนี่กูได้ไปหวันแล้วเอ่อต้องโดดโดดไปโดดโดดไปแล้วก็กดนอตไป อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอา
<laughs> พี่
เอาเอาเรียบร้อยฮะบักฮะ อะไรครับเนี่ย
<laughs>
เด้งไปนอกเฉย เดี๋ยวผมจำได้วะนะผมผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมดูก่อนว่าผมจะออกไปได้ไหมวะเดี๋ยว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 ผมจะออกไปนะทุกคนอ๋อ ผมก็ โดดฮะ พังน็อตนะออกไปได้เฉย <laughs> มีออกมาแล้ว โอ้เอาอยู่ไหนวะมาร์ค อยู่ไหนวะเฮ้ยโอ้โหอยู่ในทะเลเหรอเอ้ามันไต่ทะเลได้เหรอ
<laughs> อะไรพี่
รถรถรถมาไต่ทะเลได้เหรอ
ได้พี่
เอ้าได้เหรอโอ้โคตรเท่จังหวะนี้ พี่เพิ่งรู้นะนี่รถมันไต่ทะเลได้โดดดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอามันมันตำกับอีหยังวะเอาเอาเรียบร้อยฮะเอาเอาเอารถรถกูรถกูอ๋อมาเลยฮะมาแล้วฮะไปแข่งกันไปมาร์คมาร์คมาแข่งกันมาแข่งกันมา แข่งกันมามาดิอ่าเส้นชัยอยู่ที่ตรงไหนวะ เออเลี่ยมเลี่ยมนั่นนะ เลี่ยมเลี่ยม เลี่ยมตรงไหนวะ เลี่ยมโค้งๆนะนะมาร์ค อ่ะ
โอเค
หนึ่งสองสามไป โอ้นอนเลยเหรอนอนเลยเหรอโอ้เอารถปีนเอาเอาอะไรครับเนี่ย
<laughs>
โอ้กิ๊กโกงโอ้เกินอะไรครับเนี่ยเอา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  โอ้โหอันนี้มันทางน้ำนะเว้ยเฮ้ยมันทางน้ำนะเว้ย เอา กระโดดไม่ได้เอาเรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะเอารถผม อะไรครับเนี่ย รถเออโคตรเอ๋อเลยโอ้โห อะไรครับเนี่ยผมจะออกไปแถวข้างนอกก่อนนะเอาเอาเอามันเป็นอะไรเนี่ย เหมือนจะระบบมันยังบั๊กอยู่นะทุกคนแบบมันยังขี่บนน้ำยังบ่ได้ขนาดนี้ ขนาดไม่มีอะไรผมก็กดเร่งไปนานๆแต่มันต่ำดูดิดูดิดูดิโงเงะโงเงะอยู่นี่นี่ดิดิดูดิ ดูดิ
พี่ <laughs> ผมขึ้นมายังสูงนะ
อ่าเออไปบนภูเขาบนบนภูเขาจะขึ้นไม่ได้ผมมีน็อตครับผมอ่าตอนนี้ผมก็อยู่จุดสูงสุดแล้วนะ อ่าแล้วอ่าแล้วอะไรโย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 ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นยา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  ผมจะขึ้นให้ได้เอามันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้มันลงมันลงโอ้โหชิบหายแล้วเรียบร้อยฮะ โอเคมาปุ๊บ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 อีกนิดอีกนิดขออีกนิด ขออีกนิดล้ม ทั้งไปอืด ไม่ไปเลยฮะคา <laughs> วูดเออนิดเดียวนิดเดียวเออได้แล้ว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 เอาดิเอาดิตั้งดิ
<laughs>
<laughs> เรียบร้อย บึส เรียบร้อยเออตั้ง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 ได้ไหมเอ็ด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 ใจเย็น ได้ไหมเออมามามาลองดูนะกดพร้อมกันโดดกับอันนั้นแล้วก็
<laughs>
เกล่งหนึ่งสองไปเลย
โอ
โอ้พี่กดช้าเกินไป
้ยังสูง
โอ้โหอะไรเนี่ย
<laughs>
ไปนู่นเลย ไปนู่นเลย
พี่รถผมไปนู่นแล้ว
ไปนู่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะลองไปวะโอ้ตายพี่กดผิดว่ะเฮ้ย โอเคตอนนี้ ตอนนี้เราก็เข้าออกใหม่นะทุกคนเพราะว่ารถมันมองเท่งไปแล้วนะ มาผมจะจะไปปุ๊บ ว่าจะเอาสองคันอยู่นะแต่ว่า ไอ้พวกนั้นมันเอาไปเรียบร้อยอือหือ ยับเข้ายับเข้ายับเข้าโอเคได้แล้วฮะอันนี้เอาละฮะเอาละฮะ
<laughs>
เอ่อเรนเรนอ่ะมาร์คมาร์คเป็นคนขับไหมพี่ค่อยอันนั้นเออเออเออพี่ค่อยถ่ายได้ ถ่ายมุมกว้างได้หนึ่ง
พร้อมแล้วบอกครับพี่
สอง ดีดไปดีดเอานะ
<laughs>
เป็นนักบินในอวกาศ ตกหลุมรักพระจันทร์ขนาด
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย แล้วร้อยอะติดอะ
<laughs>
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วติดละติดละออกยากว่ะตรงนี้ติดออกยาก
ขี่ไปปง
มันมันมันจะลงข้างล่างตลอดเลยมันจะลงข้างล่างเหมือนรถพี่ตอนนั้นอะมันติดอะออกเลยออกเลยมันยากตัวเนี้ยกว่าจะทำได้
<laughs>
ประมาณนี้นะทุกคนก็เอาไปเล่นนะอันนี้คือคำขับสนุกสนุกเฮ้ยรถนี้มันมีในแรงหรือวะแบบนี้เลยวะมีไหมวะน่าจะไม่มีนะ
ไม่มี มีพี่แต่มันไม่มีอันนี้ไม่มีเทอร์โบ
เออเออเออไม่มีเทอร์โบก็ทำในแรงไม่ได้นะทุกคนเฮ้ยดับดับเครื่องนี้ดับเครื่องนี้ดับเครื่องนี้ เออเสียงโอ้ ฟอนหูไปบับบัดหนึ่ง
<laughs>
เออแล้วรองเท้ากูก็บักอีกดูดิจมจมเออเจริญพร อ่ะจมเออเอาจม โอเครองเท้าเหมือนเดิมละมันไม่ได้บั๊กมัน เกมเขาทำมาไม่นี้มั้ง <laughs> โอเคนะทุกคนก็ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe มีบั๊กอะไรก็สามารถแนะนำผมได้แล้วผมจะไปหาบั๊กมานะทุกคนโอเคก็ อัปลากันไปก่อนจากคลิปนี้ Goodbye see you tomorrow.